คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมมาอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าเกมนี้ไม่มีใครขอมาเลยนะครับแอดก็มาลองเล่นครั้งแรกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคนก็เกมนี้นะครับผมเข้ามาเล่นอยู่ในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นเกมน่าจะเป็นเกมมาริโอหรือเปล่านะครับมันมีรูปมาริโอนะก็ไดนาไมต์นะครับเป็นระเบิดไดนาไมต์เอาเรียกง่ายๆเลยละกันผมเองก็เรียกเป็นส่วนตัวนะครับว่ามาริโอระเบิดมาริโอนะครับ ไดนาไมต์นะครับทุกคนก็มาดูกันนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับทุกคน โอเคครับก็มาทุนมาเก้าร้อยอีกแล้วนะครับเป็นทุนปกติเลยนะครับทุกคนมันมีซื้อโบนัสด้วยนะจัดไป bet สิบไปเลยทีเดียว เอาอย่างนี้จัดมาทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลยนะครับทุกคนได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ อ่ามาดูกันนะ ก็เหลือห้าสิบนะครับซื้อทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบนะครับทุกคน bet สิบเกมนี้จัดไป มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยนี่ไงมาริโอใช่ไหม ผมเรียกผิดหรือเปล่า โอ้โหได้ตัวได้ตัว J แล้วเอาตัว J นี้ไปทำอะไรอ่ะ ติดระเบิดเหรอ โอเค เฮ้ยระเบิดจริงด้วยทุกคนอ๋อแล้วก็ เปลี่ยนเป็นตัว J ทั้งหมดนะครับทุกคนโอเคสวย ดอกนี้สองร้อยครับ เอาได้อีกแล้วทุกคนแล้วก็ระเบิดแล้วก็ไปอยู่เป็นในนี่ช่องอย่างนี้นะครับทุกคนเฮ้ยน่าเล่นน่าสนอยู่ ทำไมผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเจอเกมแบบนี้บ้างนะ จะได้เข้ามาบ่อยๆนะ <laughs> เอ้าทำไมไม่ได้อะรอบนี้ อีกห้ารอบนะครับเอ้าสอนหรือเปล่าระเบิดอีกหนึ่งก้อน เฮ้ย เข้าเข้าสี่ก้อนเลยอะ บวกอีกสิบ free spin แล้วก็ได้เงินอีกสามร้อยสิบนะครับทุกคน เอาแล้ว จัดไปอีกสองร้อย มาดิ แล้วก็ระเบิดระเบิดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแต่ก็ต้องให้หน้าลายเนี่ย สมมุติตัว J เนี่ยจะต้องลงมาถึงสามตัวนะครับถ้าสองตัวจะไม่ได้นะครับเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเอามาอีกหรือเปล่านะ แล้วก็ตวบเขาให้เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ฟรีเกมมาอย่างนี้ซ้อนยับเลย เอาแล้วไงช่วงหัวค่ำแบบนี้ขอปังอีกแล้วนะครับ เกินไปหรือเปล่าจะแตกให้เกินไปหรือเปล่า ก็มานี่ครับมีเว็บดีมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> โอเค เก้าร้อยแล้วอ่ะทุกคนได้ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ทุนเราเอามาเก้าร้อยนะ โอ้โหแต่ก็ตัวเจไม่มาเลยครับช่วงนี้ ยังอีกยาวไกลนะครับทุกคนก็สามสิบรอบเลยนะตอนนี้ เอาตัวเจมาสี่ สี่รอบอ่ะสี่แถวนะครับทุกคนจัดไปสองร้อยครับผม อะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย ผมมันเข้ามาแบบวัดใจไปเลยนะซื้อรอบแรกก็คือว่าแปดร้อยห้าสิบไปเลยก็คือว่า เบ็ดสิบนะครับเกมนี้ซื้อค่อนข้างที่จะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ไม่ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ใช่จะถูกนะเนี่ย เบ็ดสิบแปดร้อยเนี่ยเอ้ามาอีกหรือเปล่าไม่มาแล้ว <laughs> อะไรมันจะมาได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน มีใครเคยเล่นหรือเปล่านะครับเกมนี้ผมนี่ครั้งแรกมาให้เฮงอีกแล้วนะเผลอๆนี่พอเลยนะทุกคนกว่าจะถึงสามสิบรอบนี่ถอนได้เลยนะครับถ้ามาแบบนี้ จัดไปอีกสองร้อยยี่สิบ ก็มาดิหูคูก โอเค โอ้โห วันนี้แอดเองก็ไปฉีดวัคซีนมานะครับกลับมาก็ปังเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนแต่ก็ได้ค่าวัคซีนคืนนะครับแบบนี้นะ อาจจะขาดนิดหน่อยแต่ก็ได้คืนมาบ้างนะครับเนี่ย โอ้โหยังแจ่ม เฮ้ยอันนี้แพงเหมือนกันนะ เข้าสองช่องก็คือได้เหมือนกันนะครับเอ้ามาอีกหรือเปล่าเฮ้ยมาอีกแล้ว กำลังจะครบสามสิบรอบทุกคนเข้ามาอีกสิบรอบนะครับ เอาแล้วไง จัดไปเลยร้อยรอบไป <laughs> เออ ให้ได้อย่างงี้ดิโอ้โหทุกคนดูกันยาวๆซื้อรอบเดียวพอเลยแบบนี้ ก็กะว่าจะซื้อรอบเดียววัดใจเหมือนกันนะที่เข้ามาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับทุกคน แล้วก็ได้จริงๆด้วยนะครับเอ้ามา ทำไมมันไม่ได้ห้าแถวสักทีอ่ะมาแค่สี่ตลอดเลย ถ้าห้าแถวน่าจะ กี่ร้อยเนี่ย ห้าหกร้อยหรือเปล่า อีกแปดรอบนะครับทุกคนจะมาอีกหรือเปล่าจะซ้อนอีกไหม ไดนาไมต์มาไดนาไมต์มาตัวไปดิเว้ยมาว่ะโหอะไรวะ <laughs> โอ้ยขออภัยด้วยนะเริ่มเริ่มสนุกแล้วก็เริ่มมันนะเวลามีกำไรนะครับ <laughs> เออได้อยู่นะสักสามแถวอะทุกคนแต่ถ้าสองแถวไม่ได้นะครับ สามแถวได้ที่ห้าสิบเนาะสี่แถวขึ้นสองร้อยห้าสิบสมห้าแถวน่าถ้าเต็มช่องเต็มหน้าเนี่ยน่าจะประมาณ ผมคิดว่านะห้าร้อยขึ้นน่ะ โห สองพัน แล้วอะทุกคน ไม่เลิกก็ไม่รู้ว่าไงนะครับเนี่ย ต้องเอากำไรไว้ก่อนนะครับ มาเล่นเนี่ยผมถามหน่อยว่ามาเล่นที่เอาเอาให้สนุกหรือยังไง เอาเราต้องมาเล่นเพื่อที่จะเอากำไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้แตกแตกแล้วเราก็เลิกนะครับทุกคน ถ้าไม่โลภยังไงก็ได้ แต่ถ้าโลภอ่ะ มันต้องดูด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราหมดเงินตรงนี้ไปแล้ว เราจะใช้อะไรต่อยังไง จะมีต่อจะมีไหม ถ้าก่อนจะเติมเราต้องคิดเข้ามาแล้วนะครับ ผมนี่บอกเสมอเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนจะรู้เลยนะว่าผมเนี่ยจะไม่สอนให้โลภนะครับทุกคน แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นตามด้วยนะครับ แค่ว่าให้เป็นแนวทางและเทคนิคบางครั้งเฉยๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เป็น สองพันสองร้อย แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเศษ ยี่สิบห้า ขอปั่นต่อ แล้วก็ถ้ามันไม่เพิ่ม เราก็ถอน สองพันสองร้อย แล้วกันนะครับทุกคน ได้ถอนอีกแล้วนะ ได้ค่าวัคซีนเลยนะ แอดไปฉีดวัคซีนมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกฤทธิ์อะไร เดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าจะออกฤทธิ์ตอนไหนนะครับ ตอนนี้ยังมีแรงเล่นอยู่อะ <laughs> โอเค จบแล้วครับทุกคน กำไรเท่าไหร่ครับเนี่ย เก้าร้อย กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับทุกคน หลักพันอยู่นะ โห แต่ค่าวัคซีนนี่ สองสามพัน เลยดิ เดี๋ยวเราต้องไปหาเล่นเกมต่อแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบใจไม่ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องแอดเองนะครับทุกคน อีกอย่างนะครับ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะครับ ไม่ไหร่ผมจะได้แจกสักทีนะ ต้องเป็นร้อยคนขึ้นไปผมถึงจะแจกให้นะครับทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่มี มันคือมันจะไม่มีคนเล่นนะครับ แล้วก็จะไม่สนุกเนาะฝากกดกลุ่มไลน์มันด้วย แล้วก็ลิงก์กลุ่มนะครับ จะอยู่ทางใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บายครับผม